insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จอนนี่ แอนโฟเน่ ขอโทษ ร่วมม็อบกปปส.แจงกลับใจ เห็นลุงจูงประเทศวิกฤต นายจอนนี่ แอนโฟเน่ สมาชิกพรรคไทยสร้างไทย โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่า จอนนี่กลับใจใช่ครับผมขอโทษ ผมร่วมชุมนุมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมเป็นหนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมจริง เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่สามารถบิดเบือนได้ และผมขอน้อมรับทุกความคิดเห็นจากทุกท่าน การชุมนุมในครั้งนั้น ผมก้าวขาออกจากบ้านเอง ไม่มีใครบังคับก้าวขาออกไปด้วยความที่คิดของผมเอง โดยการเสพสื่อโซเชียล ว่าพรบนิรโทษกรรมเหมาเข่ง จะเป็นการล้างบางคนผิดทุกกรณี ซึ่งรวมไปถึงการทุจริตงบประมาณแผ่นดิน วันนั้นผมไม่เคยรู้เลยว่าจะมีการรัฐประหาร ไม่เคยมีสัญญาณใดๆเกิดขึ้น เราเพียงออกไปเพื่อจะคัดค้านพรบดังกล่าว แล้วคิดแค่ว่าจะจบแค่นี้แต่การชุมนุมดันไม่จบเพียงเท่านั้น จนในที่สุดลุงมาทำรัฐประหาร และได้ลากจูงประเทศมาสู่วิกฤตขนาดนี้ สร้างหนี้สินให้กับลูกหลานมากมายขนาดนี้ ใช่ครับ การถูกเกลียด ถูกด่า ถูกขุดคุ้ย หรือไม่ถูกให้อภัย เป็นราคาที่ผมต้องจ่าย โดยที่ผมไม่สามารถปฏิเสธได้สิ่งแรกที่ผมทำได้ คือการขอโทษเพื่อลดความผิดพลาดของผมในอดีต แทนการเรียกร้องให้ทุกคนอภัย ผมขอโทษยอมรับความผิดพลาดที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเคลื่อนไหวทางการเมือง จนนำมาสู่การยึดอำนาจรัฐประหาร ซึ่งผมก็มีจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารมาโดยตลอด การออกมาในวันนี้ของผมเพื่อปัจจุบันและอนาคต ผมเองไม่สามารถลบอดีตได้ สิ่งที่ผมทำได้แค่กลับไปทำความเข้าใจอดีตและความผิดพลาดของตัวเอง เพื่อเป็นพลังในการเรียกร้องความยุติธรรม เป็นแรงให้กับผมในการกลับมาชดใช้สิ่งที่เคยทำไว้กับประเทศที่ผมรัก วันนี้ที่ผมออกมาพูดไม่ใช่เพราะว่าถูกทัวร์ลง ผมร่วมงานกับพรรคไทยสร้างไทยมากว่าหนึ่งปีแล้ว ตั้งแต่ช่วงที่มีการระบาดของโควิดก็ได้ลงพื้นที่ส่งผู้ป่วยแจกของช่วยเหลือประสานเตียงผู้ป่วย แต่ที่ผมต้องออกมาพูดในวันนี้ ก็เพราะสิ่งที่ผมทำในอดีตกลายเป็นทำให้ผมต้องถูกผลักไปอยู่อีกข้างโดยปริยาย ผมเป็นคนไม่เอารัฐประหาร ไม่เอาระบอบลุง ไม่เอานิรโทษกรรมผมก็ไม่รู้ว่าคนแบบผมจะถูกจัดไปอยู่ในพวกไหน แต่วันนี้ผมมีโอกาสได้พูด อยากฝากไปถึงใครก็ตามที่วันนี้ได้เห็นความเลวร้ายของผลพวงจากการรัฐประหาร เห็นว่าลุงกู้เงินจนเราต้องชดใช้กันชั่วลูกชั่วหลาน ได้เห็นว่าการรัฐประหารไม่ได้นำมาซึ่งความสงบสุขเหมือนที่ลุงเอาไปเป็นข้ออ้างเขาได้เห็นว่าวันนี้ยังไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน แต่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับพิลึกกึกกือที่สุด เขาได้เห็นเหมือนกันกับผมที่การบริหารจัดการโควิดผิดพลาด ล้มเหลวจนทำให้ประชาชนต้องถึงแก่ชีวิต ได้เห็นเหมือนกันกับผมที่เศรษฐกิจแย่จนคนตัวเล็กตัวน้อยต้องกู้หนี้ยืมสิน ยอมจ่ายดอกเบี้ยมหาโหด ออกมาจากซอกหลืบเถอะครับ ออกมาจากหลังตู้เย็น ไม่ต้องลบโปรไฟล์ ไม่ต้องไล่ลบรูปอีกแล้ว เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถนำข้อผิดพลาดในอดีตมาเรียนรู้ได้ เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้ประเทศมันดีขึ้นได้ เพราะเรายังคงรักประเทศนี้เหมือนกันออกมาช่วยกันทำให้ประเทศดี มาช่วยกันผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพื่อวางรากฐานของระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างประเทศที่ดีที่สุด เพื่อส่งมอบอนาคตประเทศให้กับลูกหลานของเราเถอะ อย่ากลัวที่จะออกมาเผชิญหน้ากับความจริง เพราะวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีต การเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องปกติแต่การขัดแย้งกันอย่างรุนแรง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าทำให้บ้านเมืองนั้นมีปัญหา เป็นผลให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศเกิดวิกฤต กระทบความเป็นอยู่ประชาชนส่วนใหญ่ ผมเห็นว่าความขัดแย้งของคนในชาติควรยุติลง เพื่อมาร่วมกันแก้ปัญหาวิกฤตของชาติ จึงเข้าร่วมกับพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งมีนโยบายชัดเจน เรื่องการยุติความขัดแย้ง รับฟังความเห็นต่าง และหันมาช่วยกันสร้างเศรษฐกิจไทย ผมขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เข้าใจผมและส่งความห่วงใยมายังทุกช่องทาง ขอบคุณพี่น้องพรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย ที่ให้โอกาสได้เข้ามารับใช้พี่น้องประชาชน เพื่อแก้ไขเรื่องผิดพลาดในอดีตของผม ซึ่งการกระทำในอดีตไม่เกี่ยวข้องกับพรรคไทยสร้างไทยเลย ผมขอให้เวลาและการทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์ความตั้งใจและอุดมการณ์ครั้งใหม่ของผมขอยืนยันว่าการพิสูจน์ตัวตนบนเส้นทางประชาธิปไตยเป็นเรื่องยากที่จะได้รับความเชื่อมั่นและความเชื่อใจในเวลาอันรวดเร็ว แต่ที่ชัดเจนที่สุดและเป็นก้าวแรกที่จะเดินบนสนามประชาธิปไตยได้อย่างสง่างาม คือการพิสูจน์ตัวเองผ่านการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินและผมตั้งใจแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาดให้ดีที่สุดขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ